ปรากฏการณ์ใหม่ของการค้นคว้าวิจัยเพื่อคุณประโยชน์แห่งผิวจากกิฟฟารีน กิฟฟารีนอะบาโลนไฮยา Intense Formula Series ชุดผลิตภัณฑ์กลุ่มอะบาโลนคอลลาเจนที่เพิ่มประสิทธิภาพในการปรนนิบัติผิวอย่างล้ำลึกมากกว่าเดิมถึง สอง เท่า ด้วยความเข้มข้นและคุณประโยชน์ที่เพิ่มมากขึ้นถึง สอง เท่า จากการเติมเต็มอะบาโลนคอลลาเจน คอลลาเจนจากหอยเป๋าฮื้อสกัดเย็น ซึ่งมีโครงสร้างโมเลกุลสามสาย โครงสร้างที่ใกล้เคียงกับคอลลาเจนในผิวมากที่สุด จึงสูงสุดทั้งประสิทธิภาพและประสิทธิผลที่มากกว่า ในการปรนนิบัติดูแลผิวได้อย่างล้ำลึกและสมบูรณ์แบบ นอกจากนี้ยังอุดมด้วยสารเพื่อการบำรุงหลากชนิด โซเดียมไฮยาลูราเนต เน้นการเติมเต็มร่องลึกและริ้วรอยให้ตื้นขึ้น และลดการหย่อนคล้อยของผิวพรรณ ผิวจึงแลดูเรียบเนียน ตึงกระชับชวนสัมผัส พร้อมสารสกัดจากผลทับทิม ช่วยให้ผิวกระจ่างใสและดูอ่อนเยาว์ กิฟฟารีนอะบาโลนคอลลาเจน Intense Formula Series ชุดผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดเพื่อคงความงามแห่งผิวพรรณไว้ได้อย่างยาวนาน ประกอบไปด้วย Face Serum ซีรั่มเพื่อการบำรุงผิวหน้าให้เรียบเนียนกระจ่างใส ไร้ริ้วรอยแห่งวัย Eye Serum ซีรั่มเพื่อคืนความยืดหยุ่นตึงกระชับสำหรับผิวรอบดวงตา เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุตั้งแต่ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปในทุกสภาพผิว สองคุณภาพกับสองเท่าของคุณค่าจากคอลลาเจนสกัดเย็นจากหอยเป๋าฮื้อ ที่ควรคู่ต่อการปรนนิบัติผิวในทุกค่ำคืนของคุณ กิฟฟารีนอะบาโลนคอลลาเจน Intense Formula Series ปรากฏการณ์ใหม่เพื่อความงามอันเป็นนิรันดร์